สินครับอ่ะตามกันต่อครับพลายเงินยังเดินเหมือนเดิมนักชกคนนี้นี่ดูแล้วถอยไม่เป็นครับนี่เขี่ยล่างล้มไปทีหนึ่ง วงในครับมาดูครับจังหวะจับหิ้ว อ่ะล็อกล็อกอ่ะต่างฝ่ายต่างจับได้ถือว่าสวยครับล็อกดวลเข่ากันอยู่ถ้ายังออกอาวุธได้กรรมการก็จะปล่อยให้ตีนะครับแต่ว่าถ้าจับแล้วดูว่า อ่าไม่ออกอาวุธนี่ต้องแยกเลยครับ
นี่แหละครับทางด้านของพลายเงินนี่แข็งแรงจริงๆนะครับแต่ซ้ายนี่โอ้โหทำงานดีเหลือเกินชายล่าทั้งแข้งทั้งเข่าวงในก็สู้ด้วยแล้วนะครับตอนนี้ดูการล็อกโอ้โหพลายเงินนี่ล็อกนี่แข็งแรงจริงๆนะครับวงในนี่ดูว่าล็อกเห็นล็อกได้เปรียบเลยครับแต่วงนอกนี่โดนซ้ายเข้าไปแต่ละดอกโอ้โหสถานทั้งตัวครับ
โดนไปก่อนนะครับพลายเงิน เดินเข้าครับยัดมาครับชายล่า คู่นี้นี่ถึงจุดนี้นี่ก็ยังคู่ขี้กันอยู่นะครับ อาวุธชายล่านี่ดูว่าชัดเจนครับแต่ว่าลูกแข็งแรงของโอ้โหพลายเงินนี่ก็น่ากลัวจริงๆครับ ไม่รู้ว่าแกจะจะเจ็บ จะเจ็บตอนไหนอะครับคือโดนแล้วไม่มีอาการ
เรียกว่าเดินออกอาวุธได้สวยนะครับคอยดักออกแข้งซ้ายสวยๆเลยทางด้านของชายล่าอาวุธมวยนี่ดูว่าสวยงามทุกลูกนะครับแต่ความแข็งแรงอย่างที่ออสบอกนะครับอยู่กับพลายเงินนะครับนี่ครับชนไปเรื่อยเอาแล้วครับเริ่มจะขย่มได้เหมือนกันแล้วนะครับตอนนี้ ยุบไม่ได้ย่นไม่ได้เลยครับ
อันนี้แหละครับที่เขาเรียกว่ามวยถูกคู่ครับมวยถูกคู่ครับเดินเข้ามาโดนเข่าตี ชายล่าก็มีทุกอย่างเหมือนกันครับวงในก็สู้ดีวงนอกนี่ก็เตะแต่ว่าแหมขวางจังหวะขวางของพลายเงินนี่ก็ทำให้ ชายล่านี่ปวดหัวเหมือนกันครับ
โอ้โหนี่แหละครับจังหวะค้ำค้ำแทงกันครับตอนนี้ใครจะจับได้เปรียบใครจะดีกว่ากันแล้วครับตอนนี้โอ้ต้องแยกก่อนแล้วครับ ไม่สนนะครับตอนนี้ยังชนเหมือนเดิมตั้งแต่ยกแรกจนถึงยกนี้นี่เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับพายเงินนี่ชนอย่างเดียวเอาละครับตอนนี้ล็อกได้ล็อกได้เริ่มจะตีได้สวยๆจะยุบจะย่นหรือเปล่านะครับทางด้านของชายล่าเพราะอาวุธวงนอกนี่โอ้โหซ้ายออกทั้งแถบเลยสวยงามครับ
คู่นี้นี่ถ้าจัดในช่วงเหตุการณ์ปกติไม่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นี่มันต้องมีเงินรางวัลพิเศษนะครับโอ้โหดูชกกันยกสามครับ ยกหนึ่งก็เป็นแบบนี้นะ ยกสามก็ยังไม่มีใครไม่ออกอาวุธ โอ้โหร่างกายเยี่ยมทั้งคู่เลยครับ
เรียกว่ามีการเตรียมตัวฟิตซ้อมที่ดีนะครับเอาละครับวงในนอกนะเป็นของชายล่านะครับในนี่ดูว่าจะเป็นของพลายเงินแล้วตอนนี้พยายามจะชนอย่างเดียวรู้นะครับว่าวงนอกนี่เป็นรองโอ้โอ้โหดูแทงซ้ายเหนือเหนือทั้งนั้นนะครับสองดอกนี้นี่ครับมาได้เหลี่ยมโอ้ยเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สี่ครับ
ก็เป็นอนาคตของวงการมวยเลยครับชกกันแบบนี้หนึ่งร้อยสิบปอนด์นะครับตามกันครับยกสี่ อ่ะพลายเงินก็ทรงเดิมครับดูแล้วนี่น่าจะถอยไม่เป็นครับมวยอย่างพลายเงินนี่น่าจะเดินเป็นอย่างเดียว
ครับในขณะที่ชายล่าเองก็จังหวะนะครับเตะซ้ายแทงซ้ายนะครับเป็นมวยขวานะครับแต่ว่าตีหน้านี้ออกได้แม่นออกได้สวยเหลือเกินดูครับซ้ายสาดอีกแล้วเอาละครับทางด้านของพลายเงินตามสไตล์จริงๆเบียดเข้าไป วงในวงในนี่แหละครับพยายามจะห่มตีนะครับ
เดินหน้าข้ามมันครับพลายเงินโอ้ยโดนซ้ายน้ำกระจายน้ำกระจายครับ อ่ะยังหยุดไม่ยังหยุดไม่ได้ครับชายล่ายังหยุดการเดินของพลายเงินไม่ได้ครับ โอ้ล็อกมาครับจับมาแม่ใกล้เชือกไปหน่อยครับกรรมการดึงมาสู้ต่อ
ชนเข้าไปเรื่อยแล้วตอนนี้ทางด้านของพลายเงินแต่ว่ายกนี้ทำท่าจะช้าไปหรือเปล่านะครับเพราะว่าโดนซ้ายเข้าไปนี่แหละครับเอาแล้วครับมีแข้งขวาโต้โอ้ยบิดเหลี่ยมล้มไม่ล้มไม่ล้มนะครับสู้ด้วยนะครับวงในก็มีไล่แขนสู้นะครับทางด้านของชายล่าเอาละครับเกมการชกออกมาทรงนี้นี่ถือว่ายังเบียดกันนะครับโอ้ยเอาซ้ายเข้าอีกแล้วครับซ้ายซ้ายนี่ยกไปนี่สิบทีนี่จะโดนทั้งสิบทีเลยหรือเปล่าครับ
โอ้คู่นี้นี่สนุกเร้าใจครับ สมราคาครับเปิดหัวความมันศึก muaythai มรดกคนไทยทางทีสปอร์ตเจ็ดครับ เอาตี อ่าก็ตีไม่หยุดนะครับพลายเงิน ไม่ไม่รู้ว่ากินอะไรเป็นอาหารครับโอ้พละกำลังนี่เหลือเฟืออ่าแต่ว่าชายล่าก็ดักสวยๆครับเอาบิดเหลี่ยมมาไม่ล้มเดินต่อก็โดนแทงคืนสวยครับพลายเงินตี อ่าวงในล็อกได้ชายล่าก็สู้ยิบตาครับ
โอ้โหมวยทรงนี้นะครับแลกกันตั้งแต่ยกแรกมาตอนนี้ถึงกลางยกที่สี่เนี่ยยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดให้เห็นเลยนะครับต่างฝ่ายต่างโดนด้วยกันทั้งคู่เบียดเข้าไปปล้ำตีเอาแล้วครับพยายามจะตีเหมือนกันนะครับเรียกว่าแต่ยังทำได้ไม่ถนัดครับ
รูปเกมนี่เหมือนเอาเทปยกแรกมาเปิดทุกยกเลยครับพี่ลี
ครับเรียกว่าเหมือนกันเลยนะครับตั้งแต่ยกแรกนี่อาวุธนี่ออกตลอดตอนนี้ดูว่าทางด้านของชายล่านี่พยายามจะไม่ปะทะด้วยแล้วนะครับคอยบังซ้ายโอ้ซ้ายนี่แม่นยำสวยงามเหลือเกินเป็นมวยขวานะครับแต่ตีหน้านี่ออกได้สวยทางด้านของพลายเงินนี่ก็พยายามจะเบียดปล้ำในแต่ก็ยังตีได้ไม่ถนัดมากครับ
ดีใจแทนหัวหน้าคณะของนักมวยคู่นี้ครับ ทั้งพลายเงินศิษย์สอนพิชัยและก็ชายล่าปอนหนึ่งเดียวครับมวยชกกันโอ้โห สุดยอดครับพักก่อนคู่เดียว โออีกหนึ่งยกนะครับ ยังยังเหมือนเดิมไหม ยังเดินเหมือนเดิมไหมพลายเงินยังเดินเหมือนเดิมครับ สงสัยจะฝึกมาเดินอย่างเดียวป่ะครับมั่นใจในความแข็งแรงเตะล่างครับ เดินโดนตั้งไว้เขี่ยล่างตั้งไว้ตั้งไว้ครับชายล่าซ้ายครับหมัดหมัดมาหมัดมาครับมาโดนเฉียวๆตี ชายล่านี่ล็อกล็อกไว้ก่อนครับให้กรรมการแยก
พยายามจะเบียดอย่างเดียวแล้วนะครับตอนนี้พลายเงินช้าไม่ได้นะครับโอ้ในขณะที่ชายล่านั้นดูว่าจะตั้งแล้วนะครับตอนนี้คอยบังคอยโต้เอาละครับมาดูวงในวงในนี้ก็ล็อกใช้ได้เลยนะครับทำให้ทางด้านของพลายเงินนี่ตีได้ไม่ถนัดแล้วก็มีตีสู้ด้วยนะครับทางด้านของชายล่าเอาละครับเกมการชกตอนนี้ก็ถือว่าสนุกครับเบียดกันครับ
ทั้งคู่มั่นใจแล้วครับเวลายังเหลืออีกโอ้เกือบเกือบสองนาทีเลยนะครับ ทั้งพลายเงินศิษย์สอนพิชัยกับชายล่าปอหนึ่งเดียวก็ดูว่าจะไม่ออกอาวุธนะครับ อาจจะมั่นใจผลงานที่ผ่านมาแต่ว่าคู่นี้เราก็ต่อว่าเขาไม่ได้ครับเพราะว่าสี่ยกกว่าๆที่ผ่านมานี่มันออกอาวุธกันไม่หยุดนะพี่ลี
โอ้โหตั้งแต่ยกแรกระฆังยกแรกดังขึ้นนี่โอ้โหลุยใส่กันเลยแล้วก็ออกอาวุธกันตลอดนะครับในสี่ยกในสี่ยกเต็มๆนะครับตอนนี้มาสี่ยกครึ่งแล้วนะครับมาถึงกลางยกที่ห้าเนี่ยทั้งคู่ก็ออกไปผ่อนกันบ้างครับ เอาละครับเดี๋ยวก็รู้นะครับต่างฝ่ายต่างมั่นใจจะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนี่คิดผิดเดี๋ยวต้องดูครับ
ออกได้สามหน้าแล้วครับ แดงได้น้ำเงินได้ชนะทั้งคู่ได้ครับ ชนะทั้งคู่ก็หมายถึงว่าเสมอครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนี่อยู่ที่กรรมการด้านล่างสามท่านนะครับ ให้คะแนนครับจะชอบแบบไหนครับ ถ้าชอบลูกแข็งแรงลูกทนทรหดนี่ตามตาก็ดูว่าต้องไปแดงถ้าชอบลูกสวยงามอาวุธชัดเจนก็น้ำเงินครับอยู่ที่คนชอบครับคราวนี้
ครับต้องมาติดตามกันนะครับเหลือเวลาอีก สี่สิบวินาทีนะครับเอาละครับทั้งคู่นี่ดูว่าสงบแล้วนะครับสงครามบนเวทีนี่สงบแล้วนะครับมาดูนะครับบีบหัวใจกรรมการเหมือนกันนะครับสำหรับมวยคู่นี้
เดี๋ยวจบคู่นี้นี่ตามกันต่อที่ธรรมเอก จิตอาสาบางแก้วนะครับเจอกับชาติเกรียงไกรอภิชาติ muaythai หนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์แล้วก็ปรเมศสจิตพัฒนาครับเจอธนูทองช่างนุ่นศรีสะเกษหนึ่งร้อยสิบแปดแล้วก็คู่เอกวันนี้ครับเราได้ดูนักชกต่างชาติด้วยนะครับ วันมาริโอเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับเจอกับมังกรทองช่างนุ่นศรีสะเกษหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์ ก็เป็นชาวต่างชาติที่มาอยู่เมืองไทยหลายปีแล้วครับ วันมาริโอนะครับก็ฟิตซ้อมอยู่เพชรยินดี ระฆังยกสุดท้ายดังขึ้นครับ ก้มลงไปกราบครับนักชกรุ่นน้องอายุยังไม่เยอะเลยทั้งคู่ เชื่อว่าอนาคตไกลครับทั้งพลายเงินแล้วก็ชายล่า เดี๋ยวมาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับ คู่เปิดหัวความมันในศึก muaythai มรดกคนไทยครับ ใครจะเป็นผู้ชนะ ไปไหนครับ น้ำเงินครับ ชายล่าปอหนึ่งเดียวครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนพลายเงินศิษย์สอนวิชัยไปอาวุธสวยงามจริงๆ